สวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครับ
จ้าพ้อกันอยู่ในป่าเนาะมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดเด้อจ้า มาพิกัดเก่าของเฮาแล้วจ้าวัดกตัญญู อืมอันนี้เบิ่งความสวยความงามจ้ะ
ดอกแรกสองดอกแรก
สองดอกแรกมีมีดอกหนึ่งอยู่ข้างหลังอยู่จ้ะ อืออย่างงามเนาะไอ้ งามแท้งามว่ะ โอ้โห เฮ้ยสวยเลยจ้ะ ดอกเพิ่นนางงามมาพี่ไอ้เอาดอกนี้กัน
หมดหมด ไป
เฮ้ อืมแมงแมงเมา เอ้ยสวยๆจ้ะ
อืมสามดอก งามครับผม
เฮ้ยพี่น้องงามบ่จ้ะ เลี้ยงไรซ้ายเลยเนาะไอ้
จุ่มเลย
ไม่อยู่อย่างมังเดียวกันกองอ่องยอกไง ก็บอกมีดหอย จิ้มไงบ่ อืมโอ้ย
สิบดอกอยู่มึงเดียวดอกดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อยดอกพ่อแกงนะ
อืม
ดอกปลอดแปดแลดอยู่เพิ่นโอ้ยล่างก็ยากได้นี่
ดอกเอาแล้ว ป๊าบ
คันดอกใหญ่คือสีงามเนาะไอ้
โอ้ยกินกุกกุก ดอกมันเนาะกำงามเลย
แม่น จ้ะ
โอ้หมือเดียวครับสิบดอก
อืม โอ้ยจุบๆงามๆอีกแล้วจ้ะหูใบไม้ทั้งคืนนี้ด้วยคุณน่ะเห็นบ่ อืม
โอ้ดอกนี้ขึ้นละ
ดอกนั่นขึ้นล่าละ งามๆนะซ้ำนี่เนาะ
งาม
อืม
เนาะ
หาดอกจ้า โอ้ยบ่เห็นดอกนี่สามดอก
อืม
เปิดดีด้วยเปิดดีด้วย เปิดเปิดเปิดโอ้ดอกยางงามจ้ะ อืม เปิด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 
เฮ้ยขึ้นนี้ได้ขึ้นนี้กันละ
จ้าแม่น สวนเนาะ นี่เห็ดละโงกออกไหลอยู่เด้อเนี่ย โอ้ย โชคดี
ละโงกขาว
แม่น ตอนถือลอตเตอรี่เลยล่ะนี่เบิ่งซุ่ง พอเห็ดหลายๆเนาะไอ้
แม่น
สามดอกงามๆจ้า อืมสองดอกงามๆจ้ะ เฮ้ยสวรรค์เนาะไอ้ อยู่แบบนี้เนาะ
เสียงคนเหรอ
กำลังเข้ามาเด้ ก็สิแจ้งเลยเด้อจ้ะตอนนี้ประมาณตีสี่แล้ว
สองดอกครับผม
จ้ะงามๆอีกแล้วจ้ะ พออีกสามตุ่มเด้อจ้ะ
หมดคือบางลายๆเนาะมันนี่เนาะ
<laughs> เงียบเงาไว้
สามดอกครับผม
อยู่ใสอยู่ใส โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้วเด้อพี่น้องจ้ะอันนี้
พูดนะ
เนี่ยว้าไข่ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ นี่บ่นี่บ่โอ้น่ะโอ้
พูดนะ เอาใส่ก่อน
เอาใส่ก่อนเอาเอาใส่ก่อนก็ได้คุณน่ะมันแม่นเบิดได้ไอ้เนี่ยคุณน่ะ
นะพูดนะ
เอาเอาเอาหน่วยใหญ่ๆก่อนได้บ่ อืมเร็ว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 คนกำลังมา อ่าทีโตสังเก็บแล้วเป็นหยังไอ้ เก็บเลยเก็บเลยเร็ว
พูดนะ
โอ้ เอาแต่ไข่ใหญ่เด้อ ไข่หน่อยจงไว้ซะ
ไงวะเนี่ย
ใหญ่อยู่เอาเลยซ้ำนั่นเอาที่มันโพจ้ะ
ไหนบ่เอาเนาะ
โอ้ย หัวใจจีไหว มาพอมูนี่เกือบบ่ยางมากเนาะ นะอะไรอยู่ที่มันโพละอะไร อืม
มันทางไหนบ่
โอ้โหจ้ะ พูดนะ เบิดนะไอ้ ดอกบานดอกตูมค่อยเอาที่หลัง นี่นะเอาใส่มาก่อน ห้อยเพิ่นมาตัดขาแล้วเมื่อวานนี้เนาะ
เมียน
นี่ห้อยตัดขาอยู่เนี่ย
มีโทหลายแล้ว
มันมีโพคัก เอาไว้แล้วบ่
เนี่ยมาขาเขาจะเอาวันเนี่ย
จ้า เหยียบไปพุ่นก็แม่นดิเนี่ย อืม
อ๋ออ๋อกองกันเมียง
เอากองมาก่อนเอากองมาก่อนไอ้
หืม
เดี๋ยวขอตัดภาพตอนเก็บเลย เลยได้อจ้ะ มาไอ้เนาะ
พูดนะ ปีพูดนะ
อืม
อืม
อืม โอ้หมองนี่สะอ่อนคักจ้ะสามสิบสี่สิบเนาะไอ้รวมไข่ล่ะ
เมียน
โอ้หลายหลายหลายเขาบริไทยตอนเขาเก็บเลยแต่เพราะว่าคนกำลังมา ไข่หน่อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะไอ้
เมียนก็เป็นดอกไงยามจันทร์พานนะมึงนี่นะ
อืม แม่น นี่ซุ้มไข่หน่อยเขาก็อยากจงไว้เนาะจ้ะนี่ โอ้สะอ่อนเฮ็ดละโงกมื้อนี่ ออกก็แล้วเป็นไข่ทั้งนั้นเลยเนาะไอ้ พ่อตะไคร่จ้ะ
งาม
มันขนาดเลยมื้อนี้ โอ้หน่อย
มาอยู่วะ
หน่อยก็แกงได้ตำนี่หลายไข่ละโงกเหลือง หน่อยบ่
เก็บนี้
อืม
มันคุณจงไว้ละ
จ้ะ อยู่ได้ค่ะ อืมหน่อยพุ่น
นี่เหรอ
จ้ะ หน่อยอยู่ไว้
รามผีใช่ไหม วันเนี่ย
ไข่เห็ดละโงกบ้า
ว้าว
มีสามไข่บ่ตัวนะ
งกเหลืองไงเนาะ
ละโงกเหลืองอ้าย จะได้อีกไข่หนึ่งนะ โอ้ยสี่ไข่ พุ่นพุ่น อันนี้แม่นบ่น่ะ
แม่น
เนี่ย นี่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 โอ้ยไม่เห็นเห็นบ่นี่นี่แม่นบ่ตัวน่ะ อืม
งูเหลือง
น้อยๆมันน้อยๆมันเออเอาไข่ใหญ่มัน
น้อยตัวนี้ว่า
เออนี่ไอ้ ไปส่ง อีกเด้อจ้ะเพื่อน เปิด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 
ไม่ดี เพียตามเพีย
อืม
มันก็คือขนาดเนาะคือแบบเห็นเนาะ
อืมคือว่าก่อนเมื่อกี้เห็นเนาะไอ้
อืมไข่ใหญ่อยู่
ข่อยยางมากนึงข่อยคือบ่เห็นว่ะ โอ้โหอยู่เป็นจุ่มเลย
เอาไปโทษ
ก็ปั่นเห็ดเพาะซะแล้วได้บัดนี้เนาะไอ้
เมียน
<laughs> ได้บ่หั่นนะน้อยน้อยบ่เอาอืม นี่บ่เคลียร์เบิ่งติใบไม้น้ำมันนั่นน่ะ นะ
ปุ่นอีกปุ่นอีกสองไข่สามไข่
บ่มีอีกอยู่บ่ อืม โอ้อยู่ข้างโขดหินค่ะ
อืม
อืม
โอ้ยเกี่ยวปันเห็ดพอแล้วเว้ยปะเนี่ย
พี่ได้อีกนะไอ้นี่ โอ้ยคือออกเป็นจุ่มเดียวกระดอกกระเดียเท่าปะนี่ อันนี้นี่นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่แม่นเบิดเนี่ยขาวๆอกลูกอีกเล็กอยู่นะ
ไม่ใช่
เนี่ยแม่น อืม
อืม
อ้อมต้นเลยปะนี่
แมงกินเนาะ
อ่ะมุงเดียวจ้ะ
มันนะ
ใครเห็นละโงกเหลืองเนาะ
ว่ามีเห็ดเพาะ
<laughs>
อืมไข่
ใครละโงกขาวจ้ะพี่น้อง เอามีดข่อยเด้ข่อยยังดวงไงข่อยจิ้มง่ายสนอก เดี๋ยวบุญก็มีวะ ไปบ่ถึง
พอละงูกเหลืองพอละงูกขาววะเนี่ยอยู่ข้างทาง นี่คนมิดมิดนะมือเนาะ
จับไปทางไหนบ่
อ๋อ
เดี๋ยวเอิญเพิ่นมาเถอะ
อีดอกครับผม
พ่ออีกไข่หนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง อือสวน ไข่จ้ะ เอ้ยงามๆเลย
อ่านี่มีดอกเดียว อย่างกันมาเนี่ย
เดี๋ยวหาปากกาที่พ่อมาอยู่ หนึ่งดอกบ้าเออหนึ่งดอกตูม
ไข่
ไข่ ไข่ มันไข่หน่อยหน่อย
อืมนี่ก็จะมีละ
<laughs> งอกเหลือง
บุขึ้นเดียวๆเด้ขึ้นเดียวๆนี่มันดอก
ดอกใหญ่ดีนะ อืม เดินหากันมา
ยางกันเมืองบนเราเห็น
มา สามไข่ จ้าแจ้งแล้วพี่น้อง มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาดูบัดนี้อ้าย มาคักมาแน่เนาะมื้อนี้เนาะไข่ไข่ล้วนๆเลยจ้ะ
ได้เห็นแล้วงู
ดอกตูมกับบ่หลายปานใดเนาะอ้าย
แมน
จ้า งูขาวอีกดอกหนึงเด้อจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ พออีกแล้วจ้ะ ใครเห็นแล้วโงก
มาพอทุกมู
ออกหลายคักแท้มือนี่ ต้องสะอ่อนอยู่จ้ะ
สองไข่ครับผม
ตะไคร้จุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ขาเนาะ
หายาวดีขนาดเลย
จุ่มนี่ก็งามงามเด้อจ้ะ อืมสะอ่อน
อ่อนขาวเนาะ
แน่น โอ้ยงามขนาด มันกินกืออยู่ข้างล่างเด้อ มันกำลังกินอยู่เนี่ย เกี่ยวเอาเราออมเลยป่ะเนี่ย พันลุมอุ้มเลย
บ่ให้บ่เนี่ย
ขอก่อน ถ้ากินดอก
อืมอืม
เอา ดอกหนึ่งจ้ะ หมานคักหมานแน่จ้ะมื้อนี้ สะอ่อน ใครเห็นละโงกจ้ะ
ไข่หลายเนาะ
กำลังออกหลายเด้อจ้ะพี่น้องหมองเก้าห้องของเฮาเนาะไอายเนาะวัดกตัญญูจ้ะ
แม่นครับ
นี่ตะไคร้ดอกตูมกะกำลังงามจ้ะ เจไดกะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เด้อหมานหมาน
วันที่หนึ่งมิถุนาเด้อจ้ะ
มีเวลาหาเบิดมือเนาะ
จ้าแม่น
มีธุระ